สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ แม่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นความมุ่งมั่นมากๆครับของทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทางด้านกลุ่ม Ineos นะครับ ที่ยังคงกระหายครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังสามารถที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้า บอกว่ายังไม่สามารถจะขีดฆ่าชื่อแมนยูได้นะนะครับนี่ก็มาจากทางด้าน The Athletic ตอนนี้นี่สถานการณ์ของแมนยูแบบหลายๆคนก็บอกนะครับว่าโอกาสที่จะติด top four นี่มันยากเหลือเกิน ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับอัตราต่อรองทั้งหลายนี่มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในการที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนสอง สาม สี่แต้มเท่ากันเลยแบบเหลือเชื่อมากๆครับ สี่สิบสามคะแนนโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สองนี่ลงเล่นน้อยกว่าคนอื่นเขาอยู่หนึ่งเกม ในที่แมนยูเราตอนนี้มีอยู่สามสิบสองคะแนนนะครับอยู่ในอันดับที่แปดของตาราง ตามหลังทางด้านแอสตันวิลล่าอันดับสองอ่ะทั้งหมดนะครับอยู่สิบเอ็ดคะแนนครับสิบเอ็ดคะแนนกับเกมการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วครึ่งฤดูกาลนิดๆเนี่ย ทางฝั่งของทางด้านเซอร์จิมนะครับอินิออสนี่ยังคงมีความเชื่อมั่นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่สามารถที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ พวกเขาต้องการที่อยากจะพาแมนยูไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับชื่อเสียงนะครับแล้วก็กฎ Financial Fair Play นี่คือหลักๆเลยนะครับ แล้วทำไงล่ะนะครับแมนยูขุมกำลังณเวลานี้นี่คงจะยากครับที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตลาดการซื้อขายยังไม่ปิดนะครับยังคงเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆฝั่งของอินิออสนะครับยังคงมีความมุ่งมั่นครับว่าจะไปหายืมนักเตะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ครับในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือและสองชื่อครับที่มีโอกาสที่จะถูกดึงเข้าสู่สโมสรนะครับก็คือแมตไทเดลิท กองหลังของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยครับอดีตนักเตะเก่าของทางด้านเอริกเทนฮากครับคนนี้นี่สนับสนุนเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ตั้งแต่สมัยที่เขาย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยซ้ำไปและอีกหนึ่งคนนะครับก็คือนักเตะศูนย์หน้าของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกโชโปงโมแตงนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็น่าที่จะใช้วิธียืมตัวมานะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนี่ได้ออกมาพูดนะครับเรื่องของโชโปโมแตงบอกว่าต้องการอยากจะให้นักเตะคนนี้อยู่กับทีมต่อไปนะครับอย่างน้อยคือเดือนมกรานี่ยังไงก็ไม่ปล่อยครับเอาไว้เป็นตัวสำรองของทางด้านแฮร์รี่เคนแต่ฝั่งของทางด้านอินิออสนี่มีความเชื่อมั่นนะครับว่าพวกเขาสามารถที่จะดึงสองนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเข้าสู่ทีมได้ครับในรูปแบบของการยืมตัวแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นความมุ่งมั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ มีความกระหายนะครับถึงแม้หลายๆคนมองว่าแมนยูนี่คงจะหมดสิทธิ์ไปแล้วแต่ว่าเซอร์จิมนี่คือมองว่าแมนยูยังคงมีความหวังครับมันเพิ่งผ่านครึ่งทางมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกสิ่งทุกทุกอย่างนี่มันยังสามารถที่จะแก้ไขได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะดีขึ้นได้มากกว่านี้ครับ ทางด้านราฟาเอลวารานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะปล่อยยอดกองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้ออกจากทีมครับหลังจากสัญญาของเขาหมดลงในซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันนี้ก็รับค่าเหนื่อยเรียกว่าแทบจะสูงที่สุดคนหนึ่งของสโมสรนะครับราวๆสัปดาห์ละ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ วารานนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายสมัยที่อยู่กับเรอัลมาดริดแต่ว่านับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอปัญหาอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นของเขานี่มัน ไม่เหมือนสมัยที่อยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดตอนนี้ทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็พร้อมจะปล่อยเขาออกจากทีมนะครับไม่มีการต่อสัญญาไม่มีการใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาใดๆทั้งสิ้น แน่นอนนะครับจุดหมายปลายทางของทางด้านราฟาเอลวารานก็คาดว่าจะเป็นทีมในซาอุดิอาระเบียนั่นเองส่วนตัวของราฟาเอลวารานนี่ก็คาดว่าจะมีการตัดสินอนาคตของตัวเองภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับ แมนยูดีก็เตรียมที่จะปล่อยนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงๆออกจากทีมไปหลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลวารานนะครับคาซิมิโร่อย่างเงี้ยครับอองโทนี่มักซิยาลเจดอนซานโชก็กำลังไปได้ดีนะครับ ยังมีข่าวว่าอาจจะปล่อยทางด้านแฮร์รี่แม็กควายออกจากทีมด้วยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะลองหาวิธีปล่อยทางด้าน ดรแรชออกจากทีมสักอีกหนึ่งคนไหมนั่นก็เป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดคนหนึ่งของสโมสรด้วยเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มการเล่นนี้ไม่คุ้มค่ากับที่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กันเลย ส่วนทางด้านอองโทนี่มาร์เซียลนะครับเว็บไซต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ออกมาคอนเฟิร์มครับว่าอองโทนี่มาร์เซียลนี่จะต้องพักรักษาตัวอีกราวๆสิบสัปดาห์หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดนะครับแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี โดยเว็บไซต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บอกว่าหวังว่าแอนโทนีนี่จะหายกลับมาอย่างเร็วนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยให้เขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะปล่อยออกจากทีมครับ พักสิบสัปดาห์งั้นก็หมดหวังนะครับไม่มีทางเลยนะครับที่เขาจะได้ย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้จากนี้ไปก็คงจะอยู่กับแมนยูแล้วครับแล้วก็รับค่าเหนื่อยไปสัปดาห์ละ สองแสน กว่าปอนด์นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดสัญญาแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆครับ ตัวทางด้านอองโทนี่มาร์เซียลหนีฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมดสิบเก้านัดนะครับในทุกรายการทุกการแข่งขันครับและก็เพิ่งจะทำได้แค่สองประตูเท่านั้นเอง อี เอส พี เอ็น นะครับสื่อชื่อดังนี่รายงานข่าวว่าทางด้านอัลนัสเซอร์ จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวคาเซมิโร่ด้วยราคา สามสิบ ล้านยูโรครับหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดนิวได้มีการเร่งให้ทางด้านอัลนัสเซอร์ไปดึงคาเซมิโร่เข้าสู่ทีมให้ได้ครับฝั่งของอัลนัสเซอร์นี่ตอบสนองทันทีครับดีมาจาก อี เอส พี เอ็น ก็เชื่อถือได้เรียกว่าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับสามสิบ ล้านยูโรครับกับนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนงานการทำทีมของทางด้านเซอร์จิมนี่ก็กำลังจะมีอายุ สามสิบสาม ปีนะครับในฤดูกาลหน้าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงเหลือเกินครับ ขึ้นอยู่กับฝั่งของแมนยูนะครับว่าจะตอบรับข้อเสนอมูลค่าดังกล่าวหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางด้านคาซิมิโร่มานี่โอ้โหจ่ายเงินให้กับทางด้านเรอัลมาดริดไปนี่ร่วมๆเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนงานการทำทีมอย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้แมนยูนี่มีเจ้าหนูคอบบี้ไมนูขึ้นมาแล้ว ดูทรงแล้วนี่น่าที่จะสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่แบบยาวๆครับ น่าที่จะสามารถกลายมาเป็นตัวหลักของทีมได้ แต่จากการที่มีการวิเคราะห์กันนี่พวกเขาเชื่อนะครับว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่น่าที่จะไม่ขายครับ เพราะว่า สามสิบ ล้านยูโรนี่สำหรับแมนยูมองว่ามันน้อยจนเกินไปนะครับสำหรับนักเตะอย่างทางด้านคาซิมิโร่แหมก็ควรที่จะมีการอัพราคาเพิ่มขึ้นมาครับ แหมก็ไม่แน่นะครับแมนยูนี่อาจจะเหมายกเข่งก็ได้นะครับ เอางั้นจะเอาคาซิมิโร่ใช่ไหม เห็นว่าอยากได้อารอนแวนบิซาก้าด้วยนี่ ราฟาเอลวารานด้วย งั้นเหมายกเข่งไปเลยนะครับเนี่ยสามคนนี่เอาลองดูซิว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ครับ สำหรับเรื่องของทางด้านเซิร์กซี่นะครับนักเตะศูนย์หน้าของโบโลญญานี่ก็มีรายงานข่าวที่ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าตอนนี้มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับสโมสรในอังกฤษที่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการในการที่จะดึงตัวทางด้านโจชัวเซิร์กซี่นี่เข้าสู่ทีม ก็มีหลายสโมสรนะครับที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวเขาไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับเอซีมิลานรวมถึงอดีตทีมเก่าของเขาอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิก แต่ว่าเบนจาคอบนี่ก็ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นทีมพรีเมียร์ลีกทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่เริ่มมีการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วอาแจ็กซ์นี่ก็เคยอยากจะได้ทางด้านเซิร์กซี่เหมือนกันในซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ว่าพวกเขานี่ไม่สามารถที่จะจ่ายราคาค่าตัวได้แมนยูต้องการอยากจะได้ทางด้านเซิร์กซี่นะครับในเดือนมกราคมนี้ แต่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ ตามนั้นข่าวระบุว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร แต่ว่ามันจะมาในช่วงซัมเมอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะมีการยื่นข้อเสนอสัก ห้าสิบ ล้านยูโรให้กับทางด้านโบโลญญาพิจารณาเพื่อทีมจากอิตาลีนี่จะยอมปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมนะครับในเดือนมกราคมนี้ แต่อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวจากทางลากาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับบอกว่าจริงๆจริงๆแล้วไอ้เงื่อนไข สี่สิบ ล้านยูโรค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันมีให้เฉพาะกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกอดีตทีมเก่าของเขาเท่านั้น ทีมอื่นไม่ใช่ราคานี้ ทีมอื่นนี่ก็คือเป็น double price นะครับก็คือ แปดสิบ ล้านยูโรโอ้ถ้า แปดสิบ ล้านยูโรนี่เดินหนีเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อครับคือประมาณสัก สี่ห้าสิบ ล้านยูโรนี่ก็ ถือว่าค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะครับ สี่ห้าสิบ ล้านยูโรนี่แหมมันมีนักเตะดีๆให้เลือกใช้อีกเยอะครับกลัวกลัวจะพลาดอีกครับเราไม่มีเวลาให้พลาดอีกต่อไปแล้วนะครับ สิบเก้า เกมในศึกกัลโช่ซีเรียอาฤดูกาลนี้กับโบโลญญาเขายิงไปทั้งหมด เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ